ไปเก็บผักกะแยงก็เก็บพริก คุณน่ะ แต่มะเขือสิบ่ทันได้เก็บเก็บผักกะแยงก่อน เก็บที่อ่อนๆไปใส่ ฝนตกแห้งเพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กลางลมมามาเดี๋ยวผักกะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักกะแยงก็ได้เก็บเสียงได้ยินเสียงพิณไหม ที่จะไปเก็บผักกะแยงนะคะทุกคน ถ้าไปเก็บผักกะแยงก็จะมีป่าที่แม่ปลูกมันไว้นะคะเพื่อน ปลูกไว้หลังบ้านก็ตะไคร่ไว้พี่น้อง ตอนนี้พี่พ่อสิไปเก็บผักกะแยงแล้วจ้ะเพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กลางลมมามาเดี๋ยวผักกะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักกะแยงก็ได้เก็บ ไปเก็บผักกะแยงก็เก็บพริก คุณน่ะ แต่มะเขือสิบ่ทันได้เก็บเก็บผักกะแยงก่อน แกงกินเท่าเดียวพ่อมันกินบ่เบิดพี่น้อง พ่อก็สิเก็บเท่านี้แล้วพริกบ่เก็บหลาย เอามันอ่อนไปเป็นลูกโดดพร้อมพี่น้องแห้งเลยพี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงพี่พ่อนบ่ มาเอาพริกไปใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้แกงหลายดอก แกงกินเท่าเดียวพ่อมันกินบ่เบิดพี่น้อง พ่อก็สิเก็บเท่านี้แล้วพริกบ่เก็บหลาย เอามันอ่อนไปเป็นลูกโดดพร้อมพี่น้องเสียงได้ยินเสียงพิณไหม ที่จะไปเก็บผักกะแยงนะคะทุกคน ถ้าไปเก็บผักกะแยงก็จะมีป่าที่แม่ปลูกมันไว้นะคะเพื่อน เบี้ยมะเขือแม่จ้ะงามงามพี่น้องเขาเสียไปขายละเบี้ยละเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่น้องฝนมาเดี๋ยวพี่น้อง ฝนมาไม่ใส่เยอะ ไปเก็บพริกนิดหน่อยวางไว้ก่อน ใส่พริกสดๆมันถึงอร่อยนะเพื่อนเดี๋ยวก็มาเก็บมะเขือทีหลัง เบี้ยมะเขือแม่จ้ะงามงามพี่น้องเขาเสียไปขายละเบี้ยละเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่น้องฝนมาเดี๋ยวพี่น้อง ฝนมาแห้งเลยพี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงพี่พ่อนบ่ มาเอาพริกไปใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้แกงหลายดอก จังซี่ เป็นพริก แห้งเลยพี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงพี่พ่อนบ่ มาเอาพริกไปใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้แกงหลายดอก จังซี่ เป็นพริก นี่คือมันแก้วนะคะเพื่อนมันแก้วหรือว่ามัน แก้วสีอิฐไหมพี่น้องหัวอิฐยังไงจักหน่อยนะ นี่จ้ะเอ๊ะบ่ใส่หลายดอกใส่สนิพ่อพี่น้อง เนี่ยใส่แค่นี้พอผักขะแยง แล้วแต่พิมจะไปข้างนอกนะคะจะไปเนี่ยค่ะ พิมจะไปหา ได้ยินเสียงฝนไหมคะทุกคน อันผักกะแยงไปซื้อแกงหน่อไม้ มื่อนี้แม่ไปเฮ็ดงานแม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กินแม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง แล้วแต่พิมจะไปข้างนอกนะคะจะไปเนี่ยค่ะ พิมจะไปหา ได้ยินเสียงฝนไหมคะทุกคน แห้งเลยพี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงพี่พรบ่ มาเอามะพริกไปใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้แกงหลายดอก แล้วแต่พิมจะไปข้างนอกนะคะจะไปเนี่ยค่ะ พิมจะไปหา ได้ยินเสียงฝนไหมคะทุกคน ไม่ใส่เยอะ ไปเก็บพริกนิดหน่อยวางไว้ก่อน ใส่พริกสดๆมันถึงอร่อยนะเพื่อนเดี๋ยวก็มาเก็บมะเขือทีหลัง เก็บพริกอ่อนๆไปใส่ ฝนตกแห้งๆเลยพี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงพี่พรบ่ มาเอามะพริกไปใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้แกงหลายดอก แล้วแต่พิมจะไปข้างนอกนะคะจะไปเนี่ยค่ะ พิมจะไปหา ได้ยินเสียงฝนไหมคะทุกคน ได้ยินเสียงพิมไหม พี่จะไปเก็บผักขะแยงนะคะทุกคน ถ้าไปเก็บผักขะแยงก็จะมีป่าที่แม่ปลูกมันไว้นะคะเพื่อน อันผักขะแยงไปซื้อแกงหน่อไม้ มื่อนี้แม่ไปเฮ็ดงานแม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กินแม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง แกงหน่อไม้ให้คุณแม่กินนะคะเราก็จะมาเก็บผักขะแยงเลยค่ะ ถ้าไม่ผักขะแยงกับบ่แซ่บได้พี่น้องแกงหน่อไม้ เจอพี่น้องกันลกเอาเลย เก็บพี่อ่อนๆไปใส่ ฝนตกแห้ง ไปเก็บผักขะแยงก็เก็บพริก คุณน่ะ แต่มะเขือสิบ่ทันได้เก็บเก็บผักขะแยงก่อน แกงหน่อไม้ให้คุณแม่กินนะคะเราก็จะมาเก็บผักขะแยงเลยค่ะ ถ้าไม่ผักขะแยงกับบ่แซ่บได้พี่น้องแกงหน่อไม้ เจอพี่น้องกันลกเอาเลยเด้บ่ใส่หลายดอกใส่สนิพ่อพี่น้อง แม่ใส่แค่นี้พอผักขะแยง เพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กลางลมมามาเดี๋ยวผักขะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักขะแยงก็ได้เก็บ เบี้ยมะเขือแม่จ้ะงามงามพี่น้องก็เสียไปขายละเบี้ยแล้วก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องฝนมาเลยพี่น้อง ฝนมาเพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กลางลมมามาเดี๋ยวผักขะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักขะแยงก็ได้เก็บเพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กลางลมมามาเดี๋ยวผักขะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักขะแยงก็ได้เก็บแล้วแต่พิมจะไปข้างนอกนะคะจะไปเนี่ยค่ะ พิมจะไปหา ได้ยินเสียงฝนไหมคะทุกคน อันผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้แม่บ่ไปเฮ็ดงานแม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กินแม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง ไปเก็บผักกะแยงก็เก็บพริก คุณน่ะ แต่มะเขือสิบ่ทันได้เก็บเก็บผักกะแยงก่อน เอ๊ะบ่ใส่หลายดอกใส่ส่ำนี้พอพี่น้อง แม่ใส่แค่นี้พอผักกะแยง เพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กางร่มมามาเดี๋ยวผักกะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักกะแยงก็ได้เก็บอันผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้แม่บ่ไปเฮ็ดงานแม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กินแม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง ปลูกไว้หลังบ้านก็ตะไคร้เลยพี่น้อง ตอนนี้พี่พ่อสิไปเก็บผักขะแยงแล้วจ้ะ เบี้ยมะเขือแม่จ้ะงามงามพี่น้องเขาเสียไปขายละเบี้ยมันก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องฝนมาเดี๋ยวพี่น้อง ฝนมาไม่ใส่เยอะ ไปเก็บพริกนิดหน่อยวางไว้ก่อน ใส่พริกสดๆมันถึงอร่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาเก็บมะเขือทีหลัง อันนี้ก็กลับพี่น้อง มาผักขะแยงแล้วก็กลับอยู่ผักขะแยงก็งามงาม ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปสวัสดีจ้า เบี้ยมะเขือแม่จ้ะงามงามพี่น้องเขาเสียไปขายละเบี้ยมันก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องฝนมาเดี๋ยวพี่น้อง ฝนมาแกงกินเพื่อเดียวพ่อมันกินบ่เบิดพี่น้อง พ่อก็สิเก็บเท่านี้แล้วพริกบ่เก็บหลาย เอามันอ่อนไปเป็นลูกโดดพร้อมพี่น้อง เก็บที่อ่อนๆไปใส่ ฝนตกให้ นี่คือมันแก้วนะคะเพื่อนมันแก้วหรือว่ามัน แก้วสีอิฐนะพี่น้องหัวอิฐยังไงจักหน่อยนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็กลับพี่น้อง มาผักกะแยงแล้วก็กลับอยู่ผักกะแยงก็งามงาม ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปสวัสดีจ้าอันผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้แม่บ่ไปเฮ็ดงานแม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กินแม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง แห้งเลยพี่น้องตอนนี้ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงพี่พรบ่ มาเอามะพริกไปใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้แกงหลายดอก นี่คือมันแก้วนะคะเพื่อนมันแก้วหรือว่ามัน แก้วสีอิฐนะพี่น้องหัวอิฐยังไงจักหน่อยนะ นี่จ้ะเสียงได้ยินเสียงพิมพ์ไหม ที่จะไปเก็บผักขะแยงนะคะทุกคน ถ้าไปเก็บผักขะแยงก็จะมีป่าที่แม่ปลูกมันไว้นะคะเพื่อน อันผักขะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้แม่บ่ไปเฮ็ดงานแม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กินแม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง เพราะฝนมันตกแห้งพี่น้อง กางร่มมามาเดี๋ยวผักกะแยง ก้มเก็บเลยพี่น้อง งามงามเลยผักกะแยงก็ได้เก็บ เก็บพริกอ่อนๆไปใส่ ฝนตกให้แกงกินเทื่อเดียวพอ มันกินบ่เบิดพี่น้อง เฮาก็สิเก็บส่ำนี้แล้ว พริกบ่เก็บหลาย เอามันอ่อนไปเป็นลูกโดดพร้อมพี่น้อง แกงหน่อไม้ให้คุณแม่กินนะคะ เราก็จะมาเก็บผักขะแยงเลยค่ะ ถ้าบ่มีผักขะแยงก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง แกงหน่อไม้ เจอพี่น้องกันลกเอาเลยเด้อ เบี้ยมะเขือแม่จ้ะ งามงามพุ่นน่ะ เอาเสือไปขายละเบี้ยมันก็ได้ เดี๋ยวพี่น้อง ฝนมาเดี๋ยวพี่น้อง ฝนมา อันผักขะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้แม่บ่ไปเฮ็ดงาน แม่ว่าให้แกงหน่อไม้สู่กินนะจ๊ะ แล้วสิแกงหน่อไม้สู่แม่กิน แม่สิหยุดงานทุกวันเสาร์นะพี่น้อง นี่คือมันแกวนะคะเพื่อน มันแกวหรือว่ามันแก้วสีอิฐ